ครับล่าสุดนะครับทางสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็ได้เปิดห้องข้อมูลให้กับผู้ที่สนใจที่จะเข้ามาซื้อสโมสรแล้วนะครับ แต่มีข้อแม้ว่าผู้ที่เข้ามาดูข้อมูลเนี่ยต้องลงนามนะครับ เมื่อลงนามแล้วรู้ข้อมูลแล้วออกไปข้างนอกก็ห้ามเอาข้อมูลไปเผยแพร่ และก็ต้องทำลายข้อมูลนั้นทิ้งด้วยนะครับ และทางนี้นะครับมีข่าวแว่วๆออกมาว่า ตระกูลเกลเซอร์เนี่ยเขาจะเน้นไปเฉพาะกลุ่มทุนของคนอเมริกาเท่านั้นนะครับ ต่อมานะครับเป็นข่าวของการ์นาโชนะครับที่ทางแมนยูนะครับได้ออกสัญญาสัญญาอยู่ต่อ แปด ปีเลยนะครับ แต่ครอบครัวของการ์นาโชเขาไม่โอเคครับเขามองว่าสัญญา แปด ปีมันเป็นสัญญาที่ผูกขาดกับเด็กคนนี้เกินไป เด็กคนนี้เนี่ยมีอนาคตที่สดใสมากกว่านี้นะครับ ต่อมานะครับเป็นสื่อของต่างประเทศนะครับ ที่สาวกผีแดงของต่างประเทศได้ออกมาวิจารณ์นะครับ การเล่นของอันโตนี่นะครับที่แมนยูนั้นเสียเงินซื้อมาแพงแต่อันโตนี่เนี่ยเล่นห่วยเล่นไม่คุ้มค่าเหนื่อยเลยนะครับ แต่เขาให้ดันฟานคุนโดเนี่ยขึ้นมาแทนอันโตนี่ ต่อมานะครับเป็นข่าวของฟานเดอเบกนะครับที่ซัมเมอร์นี้เจ้าตัวต้องเตรียมตัวย้ายทีมแน่นอนนะครับ ต่อมานะครับเป็นข่าวของแม็กโทมิเน่นะครับที่ทางแมนยูนะครับอาจจะขายแม็กโทมิเน่ในช่วงซัมเมอร์เพื่อซื้อดีคันไลท์เข้ามาแทนแดนกลางนะครับครับสำหรับเราสาวกทีมปีศาจแดงก็ร่วมแรงร่วมใจกันเชียร์ในค่ำคืนวันอาทิตย์ที่แมนยูพบกับอาร์เซนอลนะครับขอให้แมนยูชนะด้วยนะครับผม